รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวจะลง submerse ให้ดูนะครับ วันนี้เอามาสองตัว ปกติแล้วถ้าเป็นหนึ่งนิ้ว หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับ เราจะไม่ใช้สกรูยึดนะครับ แต่ถ้าเป็นนิ้วครึ่ง ถึงสองนิ้ว ต้องใช้สกรูเจาะเจาะระหว่างท่อตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เข้ากัน เพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับ เอาพี่ช่วยช่วยทากาวหน่อยครับ อย่าใช้มือนะครับ ใช้ใช้แปรงฝามันเป็นแปรงนะครับ เราใช้ cable tie นะครับ หรือว่าสายรัดแทน เทปพันสายไฟนะครับ เพราะว่า มันง่าย แต่ว่าท่านต้องเลือก cable tie หรือสายรัดที่มั่นใจว่าดึงแล้วไม่ขาดนะครับ เพราะว่า มันง่าย แต่ว่าท่านต้องเลือก cable tie หรือสายรัดที่มั่นใจว่าดึงแล้วไม่ขาดนะครับ ยังไม่ถึงจุดท่านท่านอาจจะมองว่าเอ้าย้อนตำหนิกับสิมาบอกสู้กันฟัง ถึงจุดจุดนี้นะครับ ท่านเห็นสายไฟไหมครับ ตรงนี้สายไฟเนี่ย ถ้ามาจากปั๊มทุกตัวผลิตมาจากจีนนะครับ ถ้าเราสั่งนำเข้าแล้วสายไฟยาวถึงห้าเมตร ท่านจะต้องเสียภาษีเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าตัดลงมาแค่นี้ ถือเป็นอะไหล่ไฟฟ้าภาษีคนละเรื่องนะครับ ถ้าท่านอยากจะซื้อของถูกตัดมาแล้วมาต่อที่เมืองไทยนะครับ การต่อสายนะครับ ใช้วิธีการบัดกรีแล้วก็ พันด้วยเทปพันละลาย แล้วก็ท่อหด แล้วก็พันละลาย แล้วก็ท่อหด แล้วก็เทปพันสายอีกรอบหนึ่ง มีห้าชั้นนะครับ เพื่อป้องกันน้ำเข้านะครับ ทีนี้นะครับ พอไปถึงข้างบนสักประมาณสักสิบห้าเซนนะครับสิบห้าเซนนี้ให้ท่าน ขอดไว้นะครับ ขอดที่หนึ่ง นะครับ อ่า ขอดขอดขอดที่สองนะครับ ดึงให้ตึง รัดด้วยสายรัด นะครับ เราก็ใช้เชือกรัดไว้นะครับ มันก็จะอยู่เลย นะครับ อยู่อย่างนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ลงท่อ ตัวที่สองนะครับ บ่อนี้นะครับ ตามที่ดูในทฤษฎีที่ที่ผมฉายให้ดูนะครับสามสิบเอ่อสี่สิบเมตร เพราะฉะนั้นผมจะหย่อนไปที่ประมาณสามสิบนะครับ เพราะว่าน้ำอยู่ที่สิบห้า เพราะฉะนั้นให้ลงไปอีกครึ่งหนึ่งครับ เพราะว่าถ้าบ่อสี่นิ้ว แล้วตัวนี้ปริมาณการดูดมันสามสามลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าใช้ปั๊มที่ใหญ่กว่านี้ น้ำจะขาดบ่อ มันเป็นบ่อหน้าสี่นะครับ ถ้าไม่อยากขาดบ่อต้องหย่อนลงไปอีกนะครับ แต่อย่าให้ถึงสี่สิบเมตร เพราะมันจะถมมันจะพังขึ้นมานะครับ สายสายปั๊มน้ำ มีอยู่สามสายนะครับเป็นมอเตอร์ อ่า บัลเลตมันจะมีอยู่สามขดลวดเป็น ดับเบิลยู วี ยู นะครับซึ่งจะช่วยกันขับหมุนน้ำขึ้นมานะครับอันนี้มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ วิธีติดตั้งไม่ยากครับตัวนี้เสร็จแล้วก็ต่อสายเข้าไปไม่มีแบตเตอรี่นะครับไม่มีแบตเตอรี่แล้วน้ำก็ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ไปติดตั้งเองได้เลยนะครับสั่งซื้อที่ไหนก็ได้นะครับแล้วก็เอาสเปคมาดูกันเดี๋ยวผมจะช่วยติดตั้งให้นะครับผมพยายามจะสื่อสารว่าการติดตั้งโซลาร์เซลล์สูบน้ำหรือว่าการติดตั้งโซลาร์เซลล์ชุดชุดไฟบ้านชุดนอนนาอะไรต่างๆนี้มันเป็นเรื่องง่ายๆซึ่งชาวบ้านเราสามารถเข้าใจได้นะครับ สามแต่ว่ายังไม่ได้ยินเสียงน้ำเลยนะครับ ได้ยินหรือเปล่า ถ้าเป็นท่อนิ้วหนึ่ง หรือนิ้วครึ่งนิ้วสองหมุนใช้มือหมุนก็ได้นะครับ แล้วทีนี้เวลาน้ำมันติดขึ้นมานะครับ ไอ้ท่อหรือข้อต่อพวกนี้มันจะยิ่งแน่นยิ่งกว่าเดิมนะครับเวลาถอดท่านต้องใช้ประแจคอม้าถอดออกนะครับ การติดตั้งซับเมิร์สดีอย่างหนึ่งคือปั๊มน้ำมันอยู่ข้างล่างขโมยกระโจนก็ไม่สามารถขโมยได้นะครับปั๊มน้ำประเภทนี้จุ่มอยู่ในน้ำตลอดเวลานะครับทำให้มอเตอร์หรือว่า ไฟนั้นมอเตอร์มันเย็นนะครับมันก็ทำงานได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับถ้ามีไฟหย่อนให้มันนะครับ ใช้สายรัดดีกว่านะครับมันจะได้เร็วตอนเอาขึ้นเราก็เอาย้อนย้อนรอยแบบเดิมนะครับก็คือเอาใช้เหล็กนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นเป็นเหล็กหนาเหล็กตันนะครับในการสอด แล้วก็จะประคองไว้ที่ปากบ่อนะครับ ถ้าถ้าเจาะน้ำบาดาลเนี่ย ช่างเขาจะถามว่าเอาราคาไหนถามเขาก่อนเลย บ่อเนี่ยใช้ พี วี ซี หนากี่กี่กี่นิ้วนะครับขอขอเป็น แปดจุดห้า มิลเอาท่อหนานะครับเพราะว่าลักษณะการเจาะลงไปแล้ว เจาะบาดาลลงไป มันถ้ายิ่งลึกนะครับบาดาลมันจะบีบตัวพอมันบีบตัวปั๊บมันจะทำให้ซับเมิร์สเราดึงไม่ขึ้นนะครับโซลาร์เซลล์สูบน้ำได้ไหม กลางคืนสูบไม่ได้ครับ แต่ถ้าจะสูบกลางคืนทำไงมีมีหน้าที่คือเป็นการแปลงแปลงไฟนะครับ ในในที่นี้นะครับในสถานการณ์นี้ผมจะใช้คำว่า เป็นตัวแปลงไฟให้มอเตอร์นะครับ ที่เห็นนี่ก็คือสายที่ต้องไปเสียบกับไฟ เอ ซี นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะไปต่อที่ปั๊มน้ำนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าสองสายนี้มาจากโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็จะเสียบเข้ากับปั๊มตัว control ปั๊ม แล้วปั๊มน้ำก็ทำงานตอนกลางคืนได้ ซื้อตัวนี้หมื่นหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็จบแล้ว นี่คือการประยุกต์ใช้ไม่ต้องไปซื้อปั๊มที่ใช้ เอ ซี ดี ซี ซึ่งราคาแพงนะครับ ถ้าตัวนี้หมื่นหนึ่งตัวนี้ก็ประมาณ สองพัน ก็หมื่นสอง แต่ถ้าเป็น เอ ซี ดี ซี ตัวหนึ่งสองหมื่นสอง ประหยัดไปอีก มาดูสเปคด้านนี้นะครับ คือ หนึ่งพัน วัตต์ หกร้อยหกสิบ โวลต์นะครับ ซึ่งส่วนมากเราจะเจอ switching สิบสอง กับ ยี่สิบสี่ โวลต์ใช่ไหมครับ จริงๆ ตัวนี้มีขายนะครับ ก็มีขายอยู่นะครับ อ่า เป็นพันวัตต์ หกสิบ โวลต์นะครับ ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับปั๊มตัวนี้นะครับ ที่กินไฟที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ เวลาที่มันดึงกระแสแรงดันมันจะตกลงไปอีกนะครับ เวลาดึงกระแสไปกินนะครับ หก เจ็ด เจ็ดตัวนี้นะครับ อ่า โอเค เพราะมันต้องเหลือ เหลือปลายมันเพื่อที่ใส่ตัวนี้ด้วยนะครับ มันดียังไงก็คือสองรู สองรูข้างๆนี้จะใช้ร้อยเชือก เพื่อไม่ให้ปั๊มน้ำท่านหลุดลงนะครับ เพราะว่าปากบ่อบาดาลมันจะมีเกลียว มันมีเกลียวล็อกอยู่นะครับ อันนี้สี่นิ้ว ห้านิ้ว หกนิ้วนะครับ มันก็จะจะล็อกของมันอยู่นะครับ วิธีต่อก็คือมันจะบังคับอยู่แล้วนะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ วิธีต่อแผงโซลาร์เซลล์เนื่องจากว่ามันเป็น สี่สิบแปด โวลต์นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ แผงหนึ่งเขาเรียกว่าแผง ยี่สิบสี่ โวลต์ เอาสองแผงมาบวกกันให้ได้ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วแผงหนึ่งมันออก สี่สิบสี่ โวลต์ เพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวมันจะไป drop กันในกล่องของมันนะครับ เราก็จะเชื่อมต่อ เอาบวกกับลบแผ่นที่หนึ่งครับผมเชื่อมต่อกับแผ่นที่สอง แล้วเราก็เข้าสาย เอ็ม ซี โฟร์ อีกสายหนึ่ง อ่า จริงๆแล้วเราใช้สายอะไรก็ได้ แต่อย่างที่ผมบอกใช่ไหมครับ ว่าถนนเส้นใหญ่ ถนนหลายเส้น มันย่อมดีกว่าถนนเส้นเดียว ตรงนี้นะครับ มันจะมีสายไฟมาสามเส้นนะครับ เขาจะ mark สัญลักษณ์สีขาวๆมาให้อยู่แล้วนะครับ ยู วี ดับเบิลยู นะครับ ก็คือขั้วของเอ่อเอ่อขดลวดนะครับ ที่เขากำหนดมา และในกล่อง control นะครับ ในกล่อง control ก็จะมีสล็อตช่วงช่องต่อ ยู วี ดับเบิลยู เหมือนกัน ต่อให้ถูกเออต่อให้ถูกนะครับ ขอโทษ ที่ผมลอยสายไว้นะครับ ก็ด้วยเหตุผล เหตุผลว่าถ้าเราสัมผัสสายโซลาร์เซลล์ซึ่งเชื่อมต่อเสร็จแล้วอยู่ข้างล่างนะครับ มันจะวิ่งเข้าจักรแลท่านทันทีนะ <laughs> ถ้าไม่เชื่อก็เชิญจับนะครับ <laughs> ทีนี้นะครับ สายต่อตรงไปแล้วนะครับ ผมก็จะเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อย ถ้าคุณไปยังไง จันมอง จันมองครับ ดูดูทางน้ำด้วยครับ มันจะไหลไปทางไหน มันจะถูกอะไร
ปั้นแล้วปั้นแล้ว
ถึงมากเลยนะ
อ่าทำงานแล้ว
อ่าทำงานที่หกสองโวลต์นะครับ สองพันกว่ารอบ
มาแล้วน้ำมาแล้ว มาแล้ว
เจ็ดจุดห้าเลย
ดันมาแล้ว
มาแล้วครับน้ำมาแล้ว
ไหลวะ
ไหลครับไหล
อืม
ไหลอยู่ไหลอยู่ คุณบัวฮี่เนาะ <laughs> สเนียด
นะครับเชื่อมต่อ นี่คือปริมาณน้ำที่ได้นะครับ ต่อชั่วโมงนะครับหย่อนลึกที่ ยี่สิบแปด เมตรเนาะ ตัวนี้เป็นท่อหนึ่งนิ้วสองหุนนะครับ แต่ว่าตัวเก่ามันจะเป็นท่อ นิ้วเดียวนะครับ ปริมาณน้ำก็เท่าเดิมนะครับ จะได้เท่าเดิมแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คือ จะไม่มีการใช้ไฟฟ้ากับการเปลืองค่าไฟ กับปั๊มน้ำตัวนี้ไปอีก อย่างน้อย ห้าปีถึงสิบปี